สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะ เด่นศักดิ์ชัย อ๋อ อยุธยา โอ้ เขาเอามาสองตัวครับพี่น้อง อู่นี้ยังไม่เคยรีวิวนะครับ ทุกวันนี้เล่นเลทกันหมดแล้วครับ เลททั้งคัน คุณตาแกมาดูรถเกี่ยวข้าว แกบอกว่าแต่ก่อนใช้เคียวเกี่ยว เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้แล้ว ใช้รถเอาครับ เดี๋ยวนี้ตามยุคตามสมัยครับ ร้อยไร่เกี่ยววันเดียวก็หมดครับ เด่นศักดิ์ชัยการช่าง นะเบอร์โทรนะครับนี่ กำลังติดป้ายครับ ทีมงานกำลังติดป้ายอยู่ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องผูกต้องต้องผูกกาลูกดาวอ่ะ
เดี๋ยวไปดูข้างหลังดีกว่าครับ วันนี้ก็พามาชมรถเกี่ยวข้าวครับ ใครชอบอู่ไหนก็มองไว้ครับ มาสองคันครับทีมงานนี้ ส่วนมากก็จะเป็นเครื่องยนต์ เจ โอ แปดสี่ นะครับ วางปั๊ม อันนี้เป็นรถใช้งานนะเอามาโชว์ ใครสนใจเนี่ย ปากคอเลต ชุดส่งกำลัง ถังน้ำมันก็ยังเป็นเลส อ่ะ รถก็เริ่มมาแล้วครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ วันนี้ก็ พามาดูรถเกี่ยวข้าวเยอะหน่อยนะ มาหลายค่ายเลยครับ ยังมาไม่หมดเลย ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ